ได้แล้วจ้ะ
ขอเครื่องปรุงเพิ่มอีกหน่อยจ้า
อ่ะได้จ้ะ นี่จ้ะ แถมเครื่องปรุงให้ละความจริงอ่ะไม่ต้องปรุงก็อร่อยผัดไทยร้านฉันน่ะ
พอดีฉันเนี่ยชอบรสจัดๆอันนี้พิเศษ100เอาไปเลย
จ้ะ
ไปแล้วจ้า
จ้า เอาไอ้กลับมาแล้วเหรอทำไมไปนานจังอ่ะ
พอดีลูกค้าที่สั่งผัดไทยอะแม่เขาอยู่ไกล ดีนะที่เขาให้ทิปมาบอกว่าผัดไทยร้านเราเนี่ยอร่อยมากแถมยังมีบริการส่งถึงที่ด้วย
เออมาก็ดีแล้วช่วยแม่ที ไปเอาซอสผัดไทยในกะลอนน่ะเอามาเทใส่หม้อให้แม่เวลาผัดน่ะจะได้ตักง่ายๆ
ครับแม่ แม่ ทำไมซอสผัดไทยเหลือแค่นี้อะแม่
เป็นไปได้ยังไงแม่เป็นคนกรอกใส่กะลอนด้วยมือแม่เองเลยนะ
แม่ดูสิเหลือแค่ก้นถังเองอะแม่
จะว่ามันรั่วน่ะ มันก็ต้องหกอยู่กับพื้นสิ
เฮ้ยแม่นี่มันรอยโดนเจาะนี่ ฉันว่าเราโดนขโมยซอสผัดไทยแล้วล่ะ
ฮะ คนบ้าอะไรวะมาขโมยกระทั่งซอสผัดไทย
แม่แม่อย่าลืมสิว่าซอสผัดไทยเราอะอร่อยแค่ไหนแล้วก็ขายดีแค่ไหนฉันว่านะมันต้องมีคนมาขโมยสูตรร้านเราแน่ๆ
แล้วเราจะไปรู้ได้ยังไงว่าใครมาขโมยไป
ไม่อยากแม่ แถวเนี้ยมีร้านขายผัดไทยไม่กี่ร้าน เดี๋ยวเราขับวนดูนะแม่ถ้าเจ้าไหนรสชาติเหมือนของเราแสดงว่าเจ้านั้นแหละน่าสงสัยที่สุด
<laughs> ได้มาเต็มกระติกเลยเว้ยอย่างนี้ขายได้อีกหลายวัน ในเมื่อมันไม่ให้ลอกสูตรเนี่ย ข้าก็ขโมยเลยสิวะ
ฉันช่วยพ่อแล้ว พ่อก็จ่ายค่าจ้างฉันมา ฉันจะรีบไปหาแฟนอ่ะ
<laughs> นี่ลูกคนนี้ แทนที่จะอยู่ช่วยพ่อเนี่ยขายผัดไทยเพื่อหาเงินดันจะออกไปหาผู้ชายอีก
โอ้ยเร็วๆเถอะนะพ่อ อย่าบ่นมาก มา
ผัดไทยจ้าผัดไทยอร่อยอร่อยผัดไทยจ้ามาเลยแม่หนูแม่หนูมานี่มา
ค่ะ งั้นฉันขอชิมก่อนได้ไหมคะ
ได้เลยจ้ามา
อืม อร่อยจริงๆด้วย แต่ว่ารสชาติคล้ายๆเหมือนผัดไทยป้าดาเลยนะคะ
แหมผัดไทยเนี่ยมันก็คล้ายๆกันนั่นแหละ มันไม่น่าแปลกหรอกที่รสชาติมันจะคล้ายๆกันแต่ถึงรสชาติมันจะคล้ายๆกันนะแต่ผัดไทยของลุงตีเนี่ยมันขายถูกกว่าตั้งครึ่งหนึ่ง ไอ้เจ้าของผัดไทยป้าดาเนี่ยมันขายตั้ง100เลยนะแต่ของลุงตีนี่ขายแค่50 บาทเอง
50 บาทเหรอคะ จริงด้วยค่ะ งั้นฉันกินนี่หนึ่งจานแล้วก็เอากลับบ้านหนึ่งกล่องนะคะ
ได้เลยเข้าไปนั่งก่อนนะเดี๋ยวจะทำให้อร่อยๆเลย
ได้ค่ะ
แม่ นี่ก็หามาครึ่งวันแล้วนะ ไม่เห็นจะเจอไอ้หัวขโมยนั่นเลย
ก็นั่นน่ะสิ และดูสิเนี่ยแกให้แม่แต่งตัวอะไรก็ไม่รู้ ร้อนก็ร้อนเนี่ย
แม่ เราก็ต้องปลอมตัวหน่อยนึงสิ ขืนเดินเข้าไปซื้อผัดไทยซื่อๆแบบนั้นน่ะ ไอ้หัวขโมยมันก็รู้ทันพอดีสิ
ฮะนี่มันกลิ่นผัดไทยกลิ่นเหมือนสูตรของเราเลยนี่
เฮ้อใช่จริงด้วยแม่ นั่นไงแม่ น่าจะเพิ่งเปิดร้านนะเนี่ย ฉันไม่เคยเห็นมาก่อนเลย
เฮ้ย นั่นมันคนที่ไปซื้อผัดไทยแม่เมื่อเช้านี่
จริงเหรอแม่
ใช่แม่จำได้ตอนที่ซอสหายนะก็หลังจากที่ผู้ชายคนนี้มาซื้ออ่ะ
งั้นก็แสดงว่าไอ้ลุงคนนี้เนี่ย มาขโมยซอสผัดไทยร้านเรา เอามาเปิดร้านขายดิ
ขโมยซอสยังไม่พอยังมาขายตัดราคาต้องครึ่งหนึ่ง
นั่นสิแม่ กว่าเราจะคิดสูตรขึ้นมาได้ มาลักไก่ไปง่ายๆแบบเนี้ย มันจะเกินไปหน่อยละ
ไปลองซื้อดูว่าใช่สูตรของเราจริงไหม
ไปแม่
ไป พ่อค้า
อ้าวสวัสดีครับคุณลูกค้า เอาผัดไทยไหมครับลองชิมดูก่อนแล้วค่อยตัดสินใจก็ได้นะครับ นี่ครับลองชิมดูก่อน
งั้นเรากลับบ้าน2 กล่องครับ
โอ้โหได้เลยครับนั่งรอแป๊บหนึ่งเชิญนั่งครับ
ว้าย ร้อน
แม่ ไอ้ตาลุงคนนั้นน่ะมันขโมยซอสของเราไปจริงๆด้วย
ซอสน่ะใช่แต่วิธีการผัดน่ะไม่ใช่ดูสิเส้นติดกันยังกระสังกระตังอ่ะกล้าขายให้ลูกค้าได้ยังไงเนี่ย
ทำไงดีอะแม่ แจ้งตำรวจจับไอ้ลุงนั่นเลยดีไหม
ใจเย็นๆก่อนจะแจ้งตำรวจจับคนน่ะมันต้องมีหลักฐานแต่แม่อยากจะสั่งสอนไอ้คนแบบนี้ซะก่อนน่ะ
แม่จะสั่งสอนยังไงหรอ
แม่คิดแผนไว้แล้ว ให้มันกลับมาขโมยซอสเราอีกครั้งหนึ่งก็พอแต่แม่เชื่อว่ามันต้องกลับมาขโมยซอสเราอีกแน่นอน
แม่ค้า ขอผัดไทยกล่องหนึ่งเมื่อวานนี้อร่อยมากเลยจ้า
ได้จ้ะ
ไปไปไปเร็ว
เสร็จแล้วจ้า
<laughs> เท่าไหร่จ้า
101จ้ะ
นี่จ้า
จ้ะ
ลุงจ๊ะเอาผัดไทยแบบเมื่อวานจานนึงค่ะเมื่อวานอร่อยมาก
ได้จ้ารอแป๊บ ได้แล้วจ้าทานให้อร่อยนะ
ผัดไทยสูตรไหนของลุงเนี่ย ทำไมรสชาติมันห่วยขนาดนี้นี่ลุงใช้มือหรือใช้เท้าผัดแบบนี้ใครจะไปกินลง
นี่มันพูดอะไรของเองวะ
ลุงก็ลองชิมดูสิ
นี่ ซอสสูตรเด่นโอ้ย นี่ทำไมเป็นแบบนี้วะ
เสียอารมณ์จริงๆเลยไม่โกงไม่กินมันแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ค่าผัดไทยยังไม่ได้จ่ายลุงเลย
นี่ลุงยังจะกล้าทวงค่าผัดไทยฉันอีกเหรอเดี๋ยวฉันจะโทรไปฟ้องพี่หน่วงกันชงลุงอยากออกรายการโหนกระสวยใช่ไหม
เฮ้ยไม่เอาไม่เอาฉันกลัวพี่หน่วงกันชงเฮ้ย อย่านะอย่าไปฟ้องนะ อะไรวะ ฝัน
อะไรพ่อ
นี่แกใส่อะไรลงไปในซอสผัดไทยหรือเปล่าวะ ทำไมรสชาติถึงได้ห่วยขนาดนี้
ฉันจะไปใส่ตอนไหนละพ่อแต่จะว่าไป ตอนที่เราไปขโมยซอสอ่ะ ฉันก็ว่ากลิ่นมันแปลกๆนะ มันไม่เหมือนเมื่อวานเลยอ่ะ
จริงเหรอวะ เฮ้ย
จับมาเลยค่ะคุณตำรวจ
เฮ้ย เฮ้ย
พ่อช่วยหนูด้วย
นี่คุณตำรวจจะผมข้อหาอะไรเนี่ย
ข้อหาขโมยซอสผัดไทยร้านคนอื่นเนี่ยนะครับ
นี่แก ถ้าแกไม่มีหลักฐานอย่ามากล่าวหากันนะ
ทำไมจะไม่มี แกไม่แปลกใจเหรอ ว่าทำไมวันนี้รสชาติซอสผัดไทยมันถึงไม่ได้เรื่อง
นี่แก อย่าบอกนะว่าแก
เกลือมา เอาไปทิ้งขยะ คนหน่อยดีกว่า
มีแต่มะขามเปียกกับเกลือแบบเนี้ยไอ้ตาลุงนั่นน่ะสวยแน่แม่
เสร็จแล้วจ้ะ
เท่าไหร่จ้า
101จ้ะ
100
นี่จ้ะ เป็นไง
เรียบร้อยจ้ะ
นอกจากจะได้แก้เผ็ดพวกแก ยังได้หลักฐานเด็ดจับพวกแกเข้าคุกอีก
โอ้ยแก เสียลูกจนได้
เอาตัวไปเลยครับคุณตำรวจ
ไป เฮ้ย